ก็ต้องขอกราบสวัสดีกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาโปรโมทเซิร์ฟนี้กันนะครับ ก็เซิร์ฟก็เปิดนี่นะครับ ผมก็เข้ามานะครับ ก็ ผมก็ได้ โอ พี แล้วนะครับ ก็เซิร์ฟนี้ก็ โอ พี จะเต็มแล้วนะครับ ก็ มาโปรโมทเล่นๆ ให้มาเล่นกันเยอะๆ นี่นะครับ นะครับก็ ก็แรงอยู่นะครับ นะครับก็ เซิร์ฟก็ค่อยยังไม่เสร็จนะครับ ถ้าเซิร์ฟเสร็จก็ผมก็จะเอา รีวิวอีกรอบนะครับ ก็มาช่วยกัน ก่อนนะครับ วัตถุวางยากแบบ นี่นะ เสียงเบาก็ต้องขออภัยนะครับ ไม่อยากพูดเสียงดัง ก็ไม่ค่อยแหลกโอ้โหดูในคลิปแหลกมากเลย นี่นะครับก็ ยังไม่ได้จด ทำไงดี ใช่ นี่นะครับมีแต่เล่นยาอย่าเล่นยา นี่นะครับ เนี่ย นี่นะครับก็ คนไหนน่าเป็นแอดเดี๋ยวนะหาชื่อแป๊บ แอด นี่นะครับเขาคือแอด แอด ซี เอส อะไรเนี่ย เนี่ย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 แอดนะครับก็ นี่นะครับก็ เอามา วิใครหายตัวเนี่ยแตก นี่นะครับ ก็ นี่นะครับก็เล่นใช้โปรแกรมนี้ก็แตกหน่อยนะครับก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ นี่คืออะไรไม่ไปนะครับก็ นี่นะครับเซิร์ฟก็ หนึ่งสองสามสี่ห้า โอ พี ก็จะเต็มแล้วนะครับก็ ทำไงดี นี่นะครับ โอ พี ก็เต็มแล้ว เขาโพสต์ลงในเฟซ อ้าว นี่นะครับก็มันก็ ฆ่าได้นั่นแหละ ดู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  นี่นะ วัดเด ต้อง อืมนะครับ ก็อันนี้ก็จะฆ่านะครับ นี่นะครับก็ นี่ I L L นะครับ นี่นะครับก็พิมพ์แบบนี้ ดูนะครับดูจุ๊บ อาจจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไหน แบรนด์ไหน เจ้า นี่นะเดี๋ยวผมค่อย ไปดูอ่ะในเซิร์ฟ ก็ ก็ ก็ต้อง จะเที่ยงแล้วจะเที่ยงแล้วจะเที่ยงแล้วก็บ่าย <coughs> อันนี้ก็วาบมีวาบไหนเนาะ เฮ้ยเออ <laughs> นี่นะก็ อันนี้ก็คือแอด นี่ใครไม่รู้นะครับใครไม่รู้ทีหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับก็ นี่นะครับ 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 อีกแล้วยาวหน่อย ลืมฮ่าเอว อะไรเนี่ยผมจำไม่ค่อยได้ ใส่แต่ ยาเป็ดนะครับนี่นะผมก็จะ เข้า โอ พี โอ พี เต็ม นี่นะครับก็เต็มแล้วนะครับ เต็มมา
แล้วมันเป็นอย่างนั้น
เต็มหรือว่าเติมวะ เต็มอ่ะ นี่นะครับว่าแล้ว นะก็ นะครับ ก็ ไม่ค่อยมีอะไรเยอะนะครับก็เอาไว้มาเล่นกันนะครับ เล่นเล่นเล่น เล่นจะได้ สนุกสนุกนี่นะครับ โอ พี เต็ม โอ พี นี่นะครับก็ ผมก็ได้เปลี่ยนฟิล์มกันรอยใหม่แล้วนะครับ นะครับ นี่นะครับก็ ฟิล์มกันรอยใหม่ก็ ลื่นนะครับ ผมไปเซ็นทรัลมาบอกว่าจะอ่านแล้วอะแต่ ไม่มีเวลานะครับ ไม่ค่อยมีเวลา ผมไปตอนถึงตอน สามโมงครึ่งเดิม โรงงานเขาปิดสี่โมงอะอะไม่มีเวลาอัดเลย ก็ใหญ่นะ ก็ ไม่เห็น iPad ด้วย นี่นะครับก็ต้อง ขอลากันก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าก็จะมีอีกนะครับภาคสอง